ขึ้นมาละ ไว้ข้างบนอ่ะ โรยไว้นี่เดี๋ยวเขามากินมาลูกอ่ะ เดี๋ยวเทาๆมากิน เทาๆเขามากินเขารู้ที่กินของเขา เขาไปเสาะกินเขา หาอาหารไม่ได้เขาก็กลับมากินของเขา อ่ะเอานี่แล้วเนอะนะ เอาไว้นี่เนอะอ่ะ กิน เขาจะรู้ของเขา เทาๆเขาจะรู้ ไก่ตัวนี้ฉลาด แต่ตอนนี้เขาลงไปซ้อว่าหากินเขาละ ไม่อยู่ละ ขึ้นมาก็ เห็นสิ่งดี มีมงคลนั่น ดูเองเด้อดูเองเด้อ กินนี่แน่ลูกเด้อถ้าโปรยไว้ให้ละ เตรียมให้ละกินเอง ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน มีกินมีใช้ ไปละ สายไปไม่ดีเพื่อนว่าโอ้น้ำเต็ม ลำเหมืองเลย ฝนตกลงมา2 แรงกับ2 คืน น้ำใส เปี่ยมล้นเลยนะครับ ผู้คนชื่นใจ ต้นไม้ก็ยิ้มเบิกบาน ได้น้ำได้ท่า โอ้มะนาวของข้า เขียวสะอุ่มเลย อีก2 ปีได้กินลูกแน่นอน เอาดิน ปุ๋ยใส่ไว้เขียวงามเลย มะนาวชั้นดีนะนี่ เกรด A เลยนะเอามาเพาะไว้นี่ เกรด A เลย พันธุ์หายาก ขนาดหายากก็ไม่รู้จะหาทำไม ก็รู้อยู่ว่าหายาก <laughs> เนี่ยโอ้ดูน้ำดิ ดูน้ำดูท่าดิ โอ้เปี่ยมล้นเลย โอ้น้ำ เอ่อเลยนะครับ น้ำเยอะมากละ นี่ไม่ใช่น้ำของกรมชลส่งมานะเป็นน้ำฝนนะครับ ช่วงนี้ท่านไม่ผ่านน้ำชลประทานผ่านมาละ เพราะระดับแค่น้ำฝนก็จะล้นน้ำเหมืองอยู่แล้ว น้ำชลประทานเลย ไม่ต้องถอยไป เหลือให้แต่น้ำฝนพอ พื้นที่นี้เอาไว้รองรับน้ำฝนใช่ไหม ไปละไปละ ดูพระอาทิตย์อุทัยนะครับ ตื่นขึ้นมาได้รับแสง พลังงานอาทิตย์ถือว่าดีมากละ เป็นพลังงานวิตามิน ทำให้จิตใจชุ่มชื่น ยืนในพลังงานแสง เป็นสิ่งดีครับ